สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมเจรานุกเชยครับประธาน Center Giving Forward จังหวัดลำพูนครับวันนี้อีกเช่นเคยครับตอนนี้กำลังฮิตทั่วไทยแล้วฮะโครงการพ่อพารวยครับวันนี้เราก็ได้นำป้ายโครงการพ่อพารวยมาที่อำเภอแม่ทานะครับบ้านหนองยางไคนะครับ ร้านนี้เป็นร้านเขาเรียกว่าร้านไมโลดิบครับอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานตำบลทาทุ่งหลวงนะครับเทศบาลตำบลทาทุ่งหลวงนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านค้าที่เป็นความภาคภูมิใจของระบบเศรษฐกิจแบ่งปันของ Giving Forward ฮะ วันนี้เรากำลังรวบรวมทุกบริการนะครับเชิญชวนทุกบริการเข้ามา ร่วมแพลตฟอร์มของเรานะครับไม่ว่าคุณจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่นะครับขายหมูปิ้งไก่ย่างร้านทำเสริมสวยนะครับทำพรบต่อภาษีได้หมดทุกอย่างนะครับ นะครับเช่นกันครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านไมโลดิบครับเจ้าของร้านสาวสวยรอให้บริการนะครับเชิญครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คือน้องแต้มครับเจ้าของร้านสาวสวยที่เป็นผู้มีหัวใจประเสริฐที่เข้าร่วมโครงการกับ Giving Forward เมนูหลักคืออะไรบ้างครับน้องแต้มพูดได้เลย
มีนมสดไมโลดิค่ะ
ครับ
แล้วก็กาแฟนมสดค่ะที่ขายดีค่ะ
ที่ ที่ขายดีเลยลูกค้ามาต้องสั่ง
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคายี่สิบบาทค่ะ
แก้วละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
และที่สำคัญมอบส่วนลดให้กับ Giving เท่าไหร่ฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชมครับนี่บอกเลยว่าสินค้าราคาประหยัดราคาไม่แพงเลยแก้วละยี่สิบบาทโอ้โหน่ารักมากและอร่อยมากๆเลยครับท่านผู้ชมทานเรียบร้อยแล้วอิ่มแล้วก็ รีวิวได้นะครับก็คือบอกเลยว่ายี่สิบบาทก็มอบส่วนลดให้กับ Giving Forward ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าท่านใดผ่านมาทางบ้านหนองยางไคร้นะฮะหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลทาทุ่งหลวงเนี่ยแวะมาใช้บริการได้เลยนะพี่นะ
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่ได้ทานอะไรเมื่อกี้
อ๋อชาเขียวค่ะ
ชาเขียวนะ
อืมกาแฟ
อร่อยมากหวานมันสุดยอด
หวานมันเลย เห็นไหมฮะ และที่สำคัญครับท่านใดที่ชมวิดีโอของเราอยู่นะครับอยากนำร้านค้าของคุณเข้าร่วมโครงการ พ่อพารวยติดต่อสมาชิก Giving Forward ได้ทั่วประเทศเลยนะฮะเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับร้านเล็กร้านใหญ่เรายินดีต้อนรับนะครับมาร่วมเข้าสู่สังคมแห่งการแบ่งปันเช่นกันนะครับวันนี้ได้มอบป้ายตรงนี้ให้กับน้องแต้มไว้นะครับอ่าได้คิว
พร้อมกับคิว อาร์ ด้วยคิวอาร์ด้วยค่ะ
อ่า คิวอาร์โค้ดด้วยนะครับก็ มาแวะใช้บริการครับสังคมแห่งการแบ่งปันกินใช้ได้ตังค์คืนนะครับโอเคแล้วครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับติดตามเราไปครับตอนนี้อำเภอแม่ทาเป็นอ่า แลนด์มาร์คที่กำลังตื่นเต้นเนาะพี่อึ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีร้านข้าวสารค่ะติดกันนี่เลยนะคะติดติดกันเลยค่ะ
อ่า ใช่ใช่เขาบอกว่าร้านน้ำร้านข้าวเข้าได้หมดนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับและพบกันใหม่ๆโอกาสหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปอีกหลายร้านเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก็ร้านนี้ข้าวสารต่อเลย
โอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ